สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วค่ะก็สาวอุดรคนไกลบ้านคือเก่าค่ะ มื้อนี้ fourth of July Independence Day in America เป็นวัน วันหยังคือตือ What's the day Independence Day in America
Mm.
of America?
It's independence.
เป็นวันสำหรับทหารอ่ารำลึกถึงทหารประมาณนั้นนะคะ มื้อนี้สาวอุดรสิมาหยังวะติมื้อนี้สาวอุดรสิมากิน lobster กุ้งมังกรใหญ่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว อันนี้ครั้งแรกในชีวิตของสาวอุดรในนี่ที่เคยกิน เจมส์สิปอกให้กินเพราะว่าสาวอุดรนะปอกบ่เป็น ตัวนี้ซื้อมาบ่แพง อันบ่แพงคือบ้านเฮาตอนสาวอุดรเคยไปอันไปเที่ยวเอ่อ we look at the the prices at the restaurant in Phuket, real expensive, huh?
Mm. Mm. They have different lobster in Thailand.
It's, oh really? They're real expensive.
They have, they have spiny lobster.
Spiny.
And this is,
Macaroni.
huh?
<laughs>
I don't know, but it's
It's <laughs> it's spiny. It's macaroni.
mm, mm,
Spider.
spider. Jesus.
เอ้าเราซาอุดรไม่น้ำจิ้มซีฟู้ดเบิ่งน้ำจิ้มซีฟู้ด
Homemade.
Homemade ทำด้วยมือแซ่บหลาย
And
ตำมะฮุ่งเจม
some
จำกินตำมะฮุ่งแต่ sao udon ไม่ย่ำปูย่ำปูเบิ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดปูปูเราสิเทลงจาก
and fish.
ป่า
We're not gonna eat it all.
ไว้
We're gonna save for lunch.
โอเค เจมมาตั้งแต่อ่ะ you cut it, open up.
Well, first,
Now we going to uh, do the surgery.
no, you just break the tail off.
Uh
You wanna do it?
no, you do. I don't know how to do it.
You, you just break the whole tail off.
Making sure it's not dropping in the floor and it's gonna be Suki lucky day.
Just pull the tail off.
ครั้งแรกที่สาวดอนบ่เคยกินคือกัน อยากให้แม่มา กินเนี่ย
All meat.
อ๋อมีดประสันทั้งหมดนี่เป็นเนื้ออ่ะเนื้อบ่นี่
Mm.
is meat too?
This is the insides. I don't know. Break the top claws off.
กล้ามใหญ่แห้ง
And this is throw away.
No, it's not throw away. เจมว่าเอาไป ทิ้งพะนะ
Well, you can you can eat the insides if you want.
เจมว่าสิเอานี่ไปทิ้งหนูบ่ทิ้งเด้อหนูเสียดายหนูสิเอาไปกิน
I don't know if you can break these or not.
เอ่ออืมแซ่บงามงาม อย่างอะ
Hmm?
ตอนแม่ตอนไปเที่ยวก็แม่
Yeah.
ถ้าแม่ไปเที่ยว Remember we took my mom for vacation? Easy here.
There you go.
Cracker.
Huh?
Cracker.
Cracker. I don't think that's enough.
What?
I don't think it's powerful enough.
ฮะฮะ
Watch out. No.
ว้าวต้องใช้ต้องเอามีอีโต้พ่อเราละตือบอกกันเดี๋ยวพ่อเราเพิ่นสีดังเพิ่นสีหนวกหู
Hmm? Yeah, come out.
โอเค
You gotta get more, but we don't have the right tools, tell them.
เจมว่าอุปกรณ์บ่พร้อม
<laughs>
อุปอุปกรณ์บ่พร้อมปานใด
I have an idea.
ไอเดียหยัง
<laughs> What?
ป้าดเดี๋ยวก่อนดีตำปูง่ายมากเลยหมอ
Oh,
ว้าว
easy.
Too much.
Uh, I can't help it.
อืมหวานจ้ะเนื้อแน่นขนาดเลย ตัวหนูต้มนานไปนิดนึง เจมว่าตัวหนูโดนเนื้อยามมาสุกพะนะเพราะว่าตัวใหญ่หลายต้มเครื่องชั่วโมงนี่นี่เกือบชั่วโมงหนึ่ง
And the tail.
เจมบ่กินดอกหนูกินผู้เดียวก็พอโอ้
You just cut that in the middle.
อืม
Can you see that?
อืม
Hmm?
What?
Can you see it on the camera?
Watch out.
I am. You're gonna make me nervous. I gotta do it the easy way.
คือบอนอน Maybe cut more deeper.
Yeah, that's good. Just the back of the shell.
I think they cut on the back.
That's on your hair.
Huh? <laughs> โอ้ยจืดไหม
Huh?
I think they cut from the back. นึกว่าเขาตัดมาจากข้างหลังนี่หนูวะ
It's my first time.
เจ็บว่าครั้งแรกของข่อยว่าสันมุนแอบเงียบ
Here. <laughs>
โอ้ย เบิ่งอยู่เบิ่งเอาพี่น้อง ครั้งแรกของนาง ผ่ากุ้งอันมังกรให้ภรรยากินว่าซั่น
You tell me it's my first time.
เดี๋ยวครั้งแรกของนางนางบ่เคยเฮ็ดเขาจะต้องผ่าจากข้างหลังเนาะอู้แต่หัวหัวใหญ่แฮงหนูว่าหนูต้มโดนเกินไปเพราะ I think I steam it too long there.
Mm, I don't know.
Yeah, have it. Have some. It's really really good. กินมากินกุ้ง Dip a, dip a lot of sauce.
Mm.
Very good. Good.
Mm-hmm.
บ้านนี้สิกินอีปู ปูน้ำจิ้มซีฟู้ดแช่ไว้แล้วเรียบร้อย อันนี้บ่แม่นปูสุกเด้อปูดิบเดี๋ยวกินอันนี้ก่อนเอาสุกี้น่ะบ่กินดอก Good, huh? Good.
Good, Suki? Yeah, it's good.
We have dip a lot of sauce. Look. Yum.
Mm.
Good.
Sauce good.
เอาหน่อยอะเจบอกว่าน้ำจิ้มหนูแซ่บเด้อ
We'll make it.
I don't know who made it. เจว่าผู้ใดผู้ใดเฮ็ดว่าซั่นเด้อ
Oh.
กินนำกัน แบ่งกันกิน
Mm.
มื้อหน้าไปซื้อมาอีกเนาะจือเนาะเนื้อหน่อยบ่อยตัวใหญ่ซื้อใหญ่แต่เปลือกหนูว่าหนูต้มโดนโพดน้ำจิ้มแซ่บหลาย
She's not gonna like it. All right? <laughs> You don't like it, do you?
อืมมัน kind of plain.
Plain.
What you put in there?
A lot of things.
Mm.
Maybe try it on your sauce, your sauce on it.
It's gonna be awesome. แซ่บแซ่บแซ่บหนูหนึ่งโดนแค่หนูเชื่อนะ Next time I'm gonna steam them maybe half the time I steam this time. I think this time kind of too long. มันโดนเกินไปเนื้อแบบ เนื้อเลยหดตัวค่ะ
Put your sauce on it. Mm.
Good.
Mm-hmm. That's good.
เอาเนื้อปูมันเป็นเนื้อปูหนูบอกเพียม
Suki hopes I drop something.
ซุกี้ก็อยากกินได้เดี๋ยวนี้ ไม่ทิ้งย่อยนะมา The sauce really good.
Mm-hmm. Sauce is good.
ซอสแซ่บว่าสันเจียมมากครั้งแรกที่หนูเฮ็ดซอสผสมเอามั่วๆแซ่บเสยก็บ่มั่วดอก ก็คือเพิ่นเฮ็ดในอันวิดีโอทั่วไปแหละค่ะหมายถึงว่าคนคนก็จะเฮ็ดทั่วไปล่ะ
Don't forget these have meat too, I think.
อืม
You finish.
ฮะ
Can I? A napkin. You making
อ๋อ
soup? What?
What soup? We have a lot of meat though.
You eat the rice better. I have a napkin.
Okay.
I got food here. Here.
Fine. ตัวหนึ่งอ่ะกินอิ่มเลยได้หนึ่งผู้เดียว You can move that.
Oh, you can. Just making one. For my some tum.
บุย
This chair's broke.
ฮะ
I think this chair's broke.
มื้อนี้วันอันมื้อนี้วัน holiday อะหนูว่ากินข้าวแล้วหนูว่าสิชวนเจมไปเบิ่งอันเขาเจ้าจุดอันกับอ่ากระโพกพลุพลุจุดพลุบ่แม่นจุดกระโพก We go see firework back.
Huh?
We go see firework.
No.
Why?
They closed today.
They closed. What are you talking about? มันก็แย่อยู่อยู่ว่าไปเบิ่งไปเบิ่งเขาจุดพลุบ่เขาปิดว่าซั่นมันก็แย่อยู่โอ้อันนี้ต้องปอกใหม่เจมเจมปอกบ่ดีปานใดอะมันมันเป็นขาอีปูเด้อนี่เพราะหนูสิแท้ได้ครับครั้งแรกอันนี้ที่กิน ตอนอยู่เมืองไทยอ่ะบ่กล้าซื้อกิน แพงโพดแพงเหลือ แพงกันกว่าอันนี้อีก อันนี้มันมัน อยากให้แม่ได้กิน แต่ว่ากลับไปรอบหน้า ถือพาแม่ไปกินอยู่ พาแม่ไปเที่ยวทะเลแล้วก็ไปซ่องเบิ่ง คือตัวใหญ่แท้เนื้อเป็นตาแซ่บเนาะเนี่ย หัวมันมัน หัวเขามันมันเขาว่าเป็นมัน คือหัวกุ้งอะค่ะ เนี่ยเฮีย อืมกินอีปูกัน ก่อนสิบ่ได้กิน ปูเนื้อกระบานค่ะ เบิ่งเนื้อปู เนื้อใสค่ะ เขาเจ้าล้างมาเรียบร้อยแล้ว อืม ตำบักหุ่งใช่ตำบักหุ่ง ฮัลโหลส้มตำแบบ
Great.
บ่เชื่อ
Good.
โอเค ขาดเบียร์ มันเดียวมื้อนี้มัน holiday ไปพากันไปหาขับรถหรอก ไปหากินข้าว บ่ได้บ่ได้เบิ่งอันเบิ่งในอันเว็บไซต์เขาเจ้านะขับไปเรื่อยๆขับไปสองร้านปิดทุกร้าน ร้านที่สามขับไปกว่าจะฮอดได้ ประมาณสองชั่วโมง ร้านที่สามค่อยได้กิน
Oh boy.
ฮะ What happened?
Nothing.
Spicy?
Mm.
เนื้อปูกับหวาน ตำแทบบ่หุ่งกับแซ่บครับ อืมชิมของอาทิตย์ละค่ะ ถ้าอุดรกับที่จัดการนี่ค่ะมันเรียบร้อย <laughs> กินให้มันเหมือน แล้วแต่ว่าตอนนี้สาวอุดรสิลาไปก่อนนะคะ ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนค่ะ ที่ติดตามสาวอุดรแห่งกำลังใจสาวอุดรขึ้นเก่าค่ะ คลิปนี้กับซ้ำนี้สกอนคลิปมันสีเงา เดี๋ยวเขาก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย